สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ท่านที่ต้องการที่จะปล่อยปลาก็ เรียนเชิญนะครับผมที่ ตลาดลาวครับผมตลาดลาว อยู่ข้างๆตลาดฝั่งโขงครับ
ยังไงร้านปลาปล่อย ของ พี่นงลุงนงนี่ไง เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีปลาอะไรบ้าง ตัวนี้ก็เป็นปลาดุก ปลาดุกนี่โลเจ็ดสิบบาทตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นปลาหมอ หมอตัวละสิบห้า นี่เป็นปลาไหล ไหลใหญ่ ไหลใหญ่ครับ นี่โลสามร้อยสามสิบ นี่ก็เป็นปลาตัวเล็ก เหลืออยู่แค่นี้ ตัวละสิบห้า เอาไว้ปล่อยโดยตรงเลยพวกนี้ หอยขมโลละแปดสิบบาทหอยหอย มันคิดจะสะดอกเคราะห์ นี่กบ ต้องขังไว้อย่างนี้ไม่งั้นมันก็จะโดดออก นะ ตัวนี้ก็ ตัวละสิบบาท
กบก็มีนะจ๊ะตัวนี้ก็ตัวละสิบบาทนะจ๊ะปลาดุก
ตัวนี้
ตัวละสิบบาท
นี่นี่ก็ตัวละสิบบาท
อ๋อ เนี่ยตัวละสิบบาทครับ ยังมีพวก อะไรนะ กบด้วยอ่าปลาดุกตัวรุ่นใหญ่ก็ขายตัว
ตัวนี้ตัวละเจ็ดสิบอันนี้โลละเจ็ด
เป็นโลถ้าเป็นตัวใหญ่ขายเป็นโลครับผม
ย่าง
โอเคครับ
นี่
มีขายทุกวันครับผม
เนี่ยเป็นตลาดผม
ไปซื้อผักก็กลับมาแล้วครับผม
ทางเข้าตลาดข้างหลัง เข้าจากข้างหลังตัวนี้ แต่เป็นข้างหน้ามาจากฝั่งโขงฝั่งโขง ติดกันตลาดลาวอยู่ติดกันกับตลาด ฝั่งโขงครับผม ลงเลย
เจ้าบุญหลงก็อยากไปด้วย
เจ้าบุญหลงก็อยากไปด้วยเพื่อน
รถไปเขา
กระโดดขึ้นรถก็ไม่ไหว
กระโดดขึ้นไม่ไหว
ต้องช่วยยกขึ้น
ต้องช่วยยกเขา ไปแล้วบุญหลงไปแล้วไปที่จอดรถอยู่ข้างในนู่นจอดรถรายเดือนอยู่ข้างใน บายบายบุญหลงบายบาย
เที่ยว ไปด้วยไปด้วย
แม่มาไป แหม
ไปไป
มีอยู่วันลืมอยู่ในรถ
สวัสดีก่อน ไหนสวัสดีตาก่อน
เกือบตายเกือบตายแล้วสวัสดีครับ